สวัสดีครับบ่าวออนไลน์ท้ายบ้านรายงานตัวครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมเครื่องพ่นยาขนาด 200 ลิตรนะครับ ใช้สำหรับรถไถหรือว่ารถแทรกเตอร์ขนาดเล็กนั่นเองครับผม ตัวนี้ประกอบไปด้วย ปั๊มพ่นยาขนาดเล็กครับขนาด 15 บาร์ครับ ตัวนี้เป็นตัวกรองน้ำนะครับนอกถังนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเจาะรูเป็น สายน้ำดูดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้องอใช้สำหรับเติมน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็น3ทางนะครับ แยกออกซ้ายขวานะครับ หัวพ่นจะมี 10 หัวด้วยกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อต่อสำหรับเปิดปิดน้ำไปยังปีกนะครับ ปีกขนาด 1 เมตรครับ ถ้ากางออกก็จะเป็นประมาณ 2 เมตรนะครับ 1 เมตรมี 2 หัวนะครับ ทั้งหมดกางปีกได้ รวมเป็น 5 เมตรนะครับด้านซ้าย 2 เมตร ด้านขวา 2 เมตร แล้วก็ตรงกลางอีก 1 เมตรนะครับ ด้านนี้ด้านซ้ายนะครับ ก็สามารถกางได้นะครับ 2 เมตรนะครับ อันนี้ 1 เมตรนะครับ กางออกมาก็จะเป็น 2 เมตร สามารถกางออกแล้วก็พับได้นะครับสำหรับปีก สำหรับตัวนี้จะเป็นที่เก็บปีกนะครับ เราสามารถพับปีกที่กางออกนะครับ แล้วก็ ยกขึ้นนะครับ นี่พับไว้นะครับ พับไว้แล้วก็ยกขึ้นนะครับผม ยกขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตขันไว้นะครับ ในส่วนของปีกด้านขวาก็เช่นเดียวกันครับ ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้น็อต ขันไว้เช่นเดียวกัน จะได้สะดวกในการเดินทางนะครับ ภาพรวมสวยงามครับ และสำหรับตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ปิดเปิดระบบไฟ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มของเจ้าพระยานะครับ ขนาด 15 บาร์ ตัวนี้ผมเปิดแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ก็ ดูที่หัวพ่นนะครับ ถ้าดูหัวพ่นไม่ชัดเจนก็ดูที่พื้นนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ สังเกตที่พื้นนะครับ ก็จะเปียกนะครับ ผมยืนอยู่ใกล้ๆก็เปียกเลยนะครับสำหรับหัวพ่น ถือว่าใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ จาก Baw online ท้ายบ้านขอบคุณและสวัสดีครับ